สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องโรคไหม้ในข้าวนะครับ ซึ่งพบมากในนาน้ำฝน ข้าวพันธุ์พื้นเมืองไวต่อช่วงแสง พบส่วนใหญ่ในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันตก และภาคใต้นะครับ สาเหตุก็เกิดจากเชื้อรา ไพริคูลาเรียนะครับ มาดูอาการครับ อาการนี่ ระยะกลางจะใบจะมีแผลจุดสีน้ำตาลคล้ายรูปดวงตานะครับ มีสีเทาอยู่ตรงกลางแผลนะครับ ความกว้างของแผลประมาณ สองถึงห้า มิลลิเมตรนะครับ ความยาวก็ประมาณ สิบถึงสิบห้า มิลลิเมตร แผลสามารถขยายลุกลามและกระจายทั่วบริเวณใบ ถ้าเป็นรุนแรงนะข้าวก็ข้าวก็จะแห้งฟุบตาย คล้ายๆอาการถูกไฟไหม้นะครับเนี่ยเป็นดังในภาพนะข้าวจะยุบเป็นวงกว้างเลยครับ ซึ่งถ้ามันระยะลามขนาดนี้ ก็จะเป็นอันตรายต่อข้าว ต่อเมล็ดข้าว ต่อผลผลิตข้าวนะครับ ถ้าเป็นระยะแตกกอเนี่ยอาการจะพบได้ที่ใบ ข้อต่อของใบแล้วก็ข้อต่อของลำต้นนะครับ ขนาดแผลจะใหญ่กว่าที่พบในระยะต้นกล้านะครับนี่ แผลจะลุกลามติดต่อกันได้บริเวณข้อต่อ ข้อต่อใบนะครับ จะมีบริเวณแผลช้ำสีน้ำตาลดำและมักจะหลุดจากกาบใบนะครับนี่ นี่เขาจะมีอาการไหม้ตรงกลางจะมีสีเทาคล้ายๆรูปดวงตาแล้วเมื่อก็ขยายขยายออกมา ระยะออกรวงเนี่ยหรือเรียกว่าโรคเน่าคอรวงนะครับ ถ้าข้าวเพิ่งถ้าข้าวเพิ่งจะเริ่มให้รวงเนี่ย เมื่อข้าวถูกเชื้อราเข้าทำลายเมล็ดเมล็ดจะลีบนะครับ ลีบสีขาวๆแต่ถ้าเป็นโรคตอน ตอนข้าวแก่ใกล้เก็บเกี่ยวเนี่ย ปรากฏแผลช้ำที่บริเวณคอรวงนะครับ ที่ว่าเรียกว่าโรคคอรวงเน่าคอรวง ทำให้เปราะหักง่ายร่วงนะครับ ข้าวร่วงแล้วก็หล่นเสียหาย นี่ครับ ใบจะเป็นจุดๆ การแพร่ระบาดในพบมากในแปลงที่เป็นต้นข้าวที่หว่านหนาแน่นหรือดำหนาแน่นนะครับ ซึ่งอับลม ถ้าใส่ปุ๋ยสูง หมายถึงว่าใส่ ไนโตรเจนสูงนะครับ ตัวนี้มันจะทำให้ข้าวงามเกินแล้วลูกมันจะเป็นข้าวมันจะอ่อนแอ ต้นข้าวอ่อนแอ เพราะว่ามันจะต้นมันจะอวบน้ำ มันจะทำให้เกิดโรคระบาดได้ง่ายนะครับ ถ้ามีสภาพแห้งในตอนกลางวันและชื้นจัดในตอนกลางคืนนะครับเนี่ย น้ำค้าง น้ำค้างนี่ยาวนานถึงตอนสายๆนะครับ เรามาเก้าโมงเนี่ย อากาศค่อนข้างเย็น อุณหภูมิ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า องศาเนี่ย เวลาลมแรงๆจะช่วยพัดกระจายโรคได้ดีครับ นี่ครับ ตอนเป็นระยะรวง หรือก็เรียกว่าข้าวหัวงอกนะครับเนี่ย มันจะลีบ อันนี้ข้าวเพิ่งออกรวงนะครับเนี่ย เม็ดจะลีบขาว ไม่มีเมล็ดเลย มาดูการป้องกันกำจัดนะครับ ก็คือใช้พันธุ์พันธุ์ข้าวต้านทานโรคนะครับ มาดูภาคกลางภาคกลางเช่นสุพรรณบุรีหนึ่งสุพรรณบุรีสองสุพรรณบุรีหกศูนย์สุพรรณบุรีเก้าศูนย์ชัยนาทหนึ่ง ปราจีนบุรีหนึ่ง พลายงามคลองหลวงหนึ่งพิษณุโลกหนึ่ง ภาคเหนือก็ ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อย่างเช่นสุรินทร์หนึ่งเหนียวอุบลสองเหนียวแพร่สันป่าตองหนึ่ง หางยีเจ็ดหนึ่ง กู้เมืองหลวง ขาวโปร่งไคร่น้ำหลู นี่ครับ ส่วนภาคใต้จะเป็นดอกพยอม นี่ก็เป็นพันธุ์ข้าวที่ทนนะครับแต่ส่วนมากชาวนาก็จะใช้เป็นพวกกขนะครับกขหลายรหัส ข้อควรระวังของข้าวสายพันธุ์ สุพรรณบุรีหนึ่งและสุพรรณบุรีหกศูนย์และชัยนาทหนึ่งเนี่ยที่ปลูกในภาคเหนือตอนล่างพบว่าแสดงอาการรุนแรงในบางพื้นที่นะครับ บางปีเนี่ยเฉพาะเมื่อสภาพแวดล้อมเอื้ออำนวยเช่นฝนตกพรำหรือหมอกน้ำค้างจัดเนี่ยอากาศเย็นใส่ปุ๋ยมากเกิน ใส่มากเกินความจำเป็นเนี่ยก็จะเป็นได้นะครับนี่ เรามาดู ตัวยานะครับตัวยาที่ช่วยฉีด จะมีพวกคาซูก้าไมซิน ไตไตไซคาโซคาร์เบนาซิมตัวนี้เป็นไตไซคาโซครับ โพคลอด แล้วก็ใส่อามตามตามอัตราที่ระบุในแหล่งที่เคยมีโรคนะครับ นี่ครับเป็นตัวยา หรือช่วงหว่านเมล็ดเนี่ยในอัตราที่เหมาะสมก็คือ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ครับนี่จะไม่แน่นเกินไป ควรแบ่งแปลงให้มีการระบายถ่ายเทอากาศได้ดีนะครับและ ไม่ควรใส่ปุ๋ยไนโตรเจนสูงเกินไปครับนี่อย่างที่กล่าวครับ ไนโตรเจนคือจะทำให้มันยอดอวบ เป็นเป็นพูดง่ายๆคือมันจะงามเกินแล้วมันจะอ่อนแอครับต้นมันจะหักเปราะง่าย นี่ครับ ครับขอบคุณครับ วันนี้ก็ บอกชื่อสาร เป็นคาร์เบนาซิมคาซูก้าไมซิน ฉีดตามที่ระบุกำหนดเลยนะครับ ที่ฉลากกำหนดนะครับ ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม